สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะผมก็จะมารีวิวเซ็ตขาวออร่ากล่องนี้นะคะเป็นเซ็ตบำรุงผิวกายสำหรับคนที่อยากผิวขาวใสในเจ็ดวันเห็นผลไวเห็นผลจริงนะคะภายในเจ็ดวันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะตัวนี้จะมีรีวิวจากคนใช้จริงเยอะมากๆเพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าใช้แล้วขาวจริงแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในเจ็ดวันไม่ต้องรอนานและที่สำคัญปลอดภัยนะคะไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารต้องห้ามอะไรทั้งสิ้นทำไมถึงขาวเพราะจุดเด่นของของเซตเนี้ยมันก็คือหัวเชื้ออัลฟาเร่งผิวขาวตัวนี้นะคะที่เรากล้าพูดเลยว่าเราเหมือนแบบเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ที่ทำหัวเชื้ออัลฟาสูตรเข้มข้นเนี้ยแยกบรรจุขวดในปริมาณที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่อย.จะอนุญาตอนุญาตให้ใส่ได้นะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยนำไปผสมกับโลชั่นทาผิวครั้งต่อครั้งเร่งความขาวได้แบบไวสุดๆหลายคนอาจจะเคยใช้นะคะพวกครีมที่แบบมันมีส่วนผสมของอัลฟาอาร์บูตินมาบ้างแล้วที่แบบ เอ่อ มันผสมลงไปในโลชั่นหลายคนถามว่าทำไมมันยังไม่ขาวขึ้นซึ่งใครๆก็จะรู้ดีว่าไอตัวอัลฟาอาร์บูตินเนี่ยจะเป็นสารที่ให้ความขาวที่ได้รับการยอมรับยอมรับกันอย่างแพร่หลายในวงการความงามนะคะที่มันไม่ขาวเคยใช้แล้วมันไม่ขาวเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันมีต้นทุนที่ราคาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในการผสมลงไปอ่ะบางครั้งเขาก็ผสมลงไปในปริมาณที่ไม่มากเท่าไหร่และเอ่อเมื่อถูกผสมลงไปแล้วเนี่ยมันก็ เอ่อมีขั้นตอนการบรรจุมีแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะมันอาจจะทำให้มันไม่สามารถคงความเสถียรของอัลฟาอาร์บูตินไว้ได้นะคะแต่เซตขาวออร่าของเราอ่ะก็คือจะคงความเสถียรของเราไว้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเราแยกขวดบรรจุมาแบบนี้นะคะให้คุณมาผสมใช้ครั้งต่อครั้งก็ เลยเออเดี๋ยวบอกก่อนว่าในเซตเนี้ยมีสี่มีสี่ตัวนะคะบรรจุมาข้างในกล่องจะมีเป็นตัวนี้ สบู่นะคะเอาไว้ฟอกเช้าเย็นแทนสบู่ที่เราใช้อาบน้ำทั่วไปเลยแล้วตัวนี้มาร์คผิวใสใช้แค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งขยันมากก็สามครั้งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คืออีกสองตัวนี้เอาไว้ใช้คู่กันนะคะใช้คู่กันเพื่อเร่งความขาวแบบสุดพลังเลยนะคะอันนี้ผมก็เดี๋ยวมาสาธิตวิธีใช้โชว์อันนี้ปุ่มมาร์ค มาร์คไว้แล้วสิบห้านาทีก่อนก่อนจะอัดคลิปนะคะ แล้วก็ไอ้มาร์คเนี่ยขั้นตอนแรกคือทำความสะอาดผิวก่อนนะคะเอา เอ่อไม่ต้องฟอกสบู่แค่เอาน้ำล้างตัวให้ฝุ่นหรืออะไรที่เราแบบไปเผชิญมลภาวะมาทั้งวันนะคะมาร์คมาร์คตอนเย็นนะคะก็คือล้างฝุ่นออกก็เช็ดตัวให้แห้งแล้วก็เอามาร์คเนี่ยทาไว้สิบห้านาทีแล้วก็ล้างล้างด้วยสบู่อัลฟาอาร์บูตินนั่นแหละค่ะ ล้างโชว์ แล้วจะฟอกเนี่ยค่ะ ฟอกสบู่ ฟอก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 นะคะ แล้วล้างต่อ ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าคือจะเห็นเลยอะข้างที่ข้างที่มาร์กเนี่ย ข้างเนี้ย คือมันขาวกว่า ทันทีนะคะ ขาวใสกว่า เทียบ ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดกว่านี้อีก แต่นี้ผมใช้กล้องใช้กล้องจากคอมนะคะ มันก็เห็นรายละเอียดอะไรได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ต่อมาพอมาร์กเสร็จ เอ่อ มาร์กเนี่ยทำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะ แล้วทีนี้ทุกวันทุกคืนทุกเย็นจะใช้เช้าเย็นก็ได้นะคะ ถ้าขยัน แต่ผมใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเออเช้ามาส่วนใหญ่จะยุ่งก็แบบไม่ค่อยมีเวลาทาครีมหรือว่าอะไรมากเท่าไหร่ วิธีใช้นะคะ โลชั่นบีบลงไปในมือ เอากะเอาอะของปุ่มจะใช้ทา เอ่อ บีบทีนึงเงี้ยก็ใช้ทาแขน นะคะ แล้วก็บีบอีกทีนึงก็ทาขา แล้วก็อีกทีนึงก็คือทาหลังทาอะไรไปนะคะ ผสมโดยปกติแล้ว สามถึงสี่ หยด สามถึงสี่ หยดต่อการทาทั่วเรือนร่างนะคะ ผมว่าถ้าถ้าเป็นแขนอย่างเงี้ยผมจะใช้ หนึ่งถึงสอง หยด ถ้าอยากเร่งมากๆก็เยอะๆ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เยอะเพราะ ว่า ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเป็นคนขี้เกียจทาครีมไม่ได้ทาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ทาลงไป ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมหอมมากๆ แล้วก็เออซึมเข้าเนื้อได้ไวมาก ถ้าใครจะใช้กลางวันอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเหนอะหนะอะไรนะคะ เออ ก็ทาไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วแบบ คือเวลาออกแดดเนี้ยจะเห็นเลยว่า เอ่อ ตอนเช้าสมมติทาบำรุงกลางคืน มาร์คผิวบำรุงกลางคืนใช่ไหม พอตอนเช้าไปออกแดดไปเจอแดดจะเห็นเลยว่าแบบผิวเต็มวิงมากอะออกกลางแดดแล้วแบบมันไม่ได้วิงแบบเคลือบบีบีหรือว่าอะไรอย่างที่ตอนนี้เขานิยมใช้กันนะคะ มันจะเป็นการขาวแบบขาวที่มาจากการบำรุงอะนะคะ จริงๆผิวผิวคนเราเนี่ย บำรุงบำรุงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณไม่ผลัดเซลล์ผิวบ้าง บางทีร่างกายเออผิวมันก็แบบเออได้รับสาร ไอ้ไม่ได้รับแบบไอ้ที่เราบำรุงเข้าไปอ่ะ คือบางทีการผลัดเซลล์ผิวมาร์คผิวเนี้ยมันก็สำคัญ ไอ้สี่ตัวที่เราบรรจุไปในเซตเนี้ยมันคือการบำรุงผิวแบบครบขั้นตอนเลย ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ นอกจากโอเคกลางวัน หาครีมกันแดดบำรุงก็ดี เพราะว่าแดดเมืองไทยร้อนนะคะ ก็ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเออใช้แล้วจะเลิกเออเลิกใช้แล้วจะกลับมาดำคล้ำกว่าเดิมไหม ไม่ดำไม่ดำคล้ำกว่าเดิมที่คุณเคยเป็นค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยแดดมันแรงมาก มันไม่มีเอ่อวิธีไหนที่ทำที่คุณขาวจะทำให้คุณขาวได้ถาวรโดยที่คุณไม่ต้องบำรุงตัวเองหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องยอมรับในจุดนี้ ถ้าเลิกใช้ก็พยายามหาวิธีบำรุงตัวเองต่อ คือทากันแดด หลบแดด ใส่เสื้อแขนยาวกลางแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้แบบคงความขาวไว้ได้นานนะคะ และตัวเนี้ยนอกจากขาวแล้วยังลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะคะ อัลฟาอาร์บูตินเนี่ยมันจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเป็นจุดด่างดำรอยแผลเป็นยุงกัด รอยแผลเป็นผิวใสน้ำเหลืองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ทาแล้วมันจะค่อยๆจางไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อตัวนี้ใช้ได้เลยอย่างต่อเนื่องไม่ต้องหยุดไม่ต้องอะไร เพราะมันไม่ทำให้ผิวบางนะคะ มีอย.เดี๋ยวตัวนี้รีวิวจากคนใช้จริงเยอะมาก เดี๋ยวดูรีวิวนะคะที่ผมจะโชว์
Well, you only need the light when it's burning low. I only miss the sun when it starts to snow. I only know you love her when you let her go. I only know you've been high when you're feeling low. I only hate the road when you're missing home. I only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass.